พี่มิทีนหน้าหนูได้หรือยังเนี่ย ขาวผ่องพอหรือยังสวยพอหรือยังเนี่ย
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ
มาเดี๋ยวเขาทาแป้งให้จะได้สดชื่น
วันนี้อากาศร้อนมากเลยจะทำสวนได้ไหมเนี่ย
อ่ะถือไว้ เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะเขาจะทำกับข้าวที่ตัวเองชอบไปให้ โอเคไหม
ทั้งหอมทั้งเย็น นี่แป้งหอมเย็นของน้องลำไยใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้า แป้งหอมเย็นทเวลพลัสสีชมพูของน้องลำไยเย็นสุดๆ แถมหอมสดชื่นด้วยนะ
อุ้ยเย็นคักๆ หอมจริงๆที่รักของอ้าย ดูแลขนาดนี้รักที่สุดเลย
ไม่ต้องมาปากหวานเลย ไปได้แล้ว
ไปมิทีนลุกไปทำสวน
โอ้ยกำลังนอนสบายเลย โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้ว
มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นสักหน่อย
ร้อนเหนียวตัวไม่ไหวแล้ว ไม่ทำหรอกหงุดหงิดไป
โอ้ยร้อนก็ร้อนเนี่ยฉันต้องมาส่งกับข้าวอะไรเวลานี้เนี่ยแป้งออกหมดแล้วเนี่ย
ที่รักมากินข้าว
หิวพอดีเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
มีอะไรกินบ้าง
เอาน้ำไหม เหนื่อยไหม ร้อนไหม มาเดี๋ยวเขารินน้ำให้
อุ๊ยแป้งหลุดหรือยังเนี่ยอุ๊ยตายแล้ว
เมียวหิวน้ำเอาน้ำมากินสิ
ลืมเอาน้ำมามีแต่ข้าวเนี่ย
อะไรวะ มีแต่เครื่องสำอาง เฮ้ย ทั้งร้อนทั้งเหนียว น้ำก็ไม่มีกิน
นี่เขาพกแป้งเย็นมาทาให้ด้วยนะ
อุ้ยเย็นสดชื่น
น้าเหมียว มีแป้งเย็นไหม
ไม่มี แป้งหอมเย็นเหรอ อืมทั้งหอมทั้งเย็นพี่หนูรู้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาแป้งหอมเย็นทเวลพัดมาทาให้พี่นะ
ดีเลย
หนูทาแป้งตัวนี้แล้วทั้งหอมทั้งเย็นสดชื่นมากอ่ะพี่ลองทาดู
โอ้เย็นสดชื่นมากเลย ก่อนนอนเราทาแป้งเย็นกันนะ จะได้หลับสบายนะ ทั้งเย็นทั้งหอมเลยนะ
ได้เลยจ้ะพี่